มันก็ไม่ทำให้ทนายต้อง เอ่อเสีย เสียกำลังใจนะครับในการที่จะเป็นทนายให้กับ แอม เพราะว่าการสู้คดีแม้แต่
ใช่
จำเลยในคดีประหารชีวิตก็ยังต้องมีทนายนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะมาตัดสิทธิ์เตะตัดขากัน
ค่ะ
มันก็น่าจะไม่ชอบ
อืม
มันควรจะให้โอกาส
อืม
ในส่วนของ คำแนะนำจากทนายที่
ใช่
จำเลยเขาเชื่อใจ ส่วนทนายที่จำเลยไม่เชื่อใจแต่ว่าเสนอตัวเข้าไป ผมคิดว่ามันเป็นการ
ค่ะ
ไม่เคารพในจรรยาบรรณของตัวเองแล้วก็เป็นการ ไม่ให้เกียรติ ลูกความเพราะเขาต้องมีสิทธิ์ในการตัดสินใจอย่างเต็มที่
ค่ะ
เราต้องให้คำแนะนำเขาในส่วนข้อดี
ใช่
ข้อเสียสิทธิ เขาจะปฏิเสธหรือเขาจะรับสารภาพมันเป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะ
ใช่
ศาลเท่านั้นจะเป็นผู้พิพากษา
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาผิดจริงเขา สามารถที่จะ
เขาก็ต้องได้รับลงโทษได้
สารภาพในชั้นศาลได้
ค่ะ
ในชั้นพนักงานสอบสวนมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อย่าเพิ่งพิพากษา
ข้อข้อเท็จจริงคือทนาย
จนกว่าจะแน่ใจนะ
คือทนายพัฒน์อะได้ได้ให้ข้อแนะนำกับทางเอ่อลูกความเหรอคะว่าว่าควรทำยังไงกับหลักฐานหรือยังไง
เออ เออคืออย่างนี้นะคะในคำแนะนำใดๆก็ตามเนี่ยมันมีกฎหมายมารองรับอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างมีข้อหลักยังไงข้อยกเว้นยังไงข้อยกเว้นซ้อนข้อยกเว้นอย่างไร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องในปัญหาข้อกฎหมายทั้งนั้นเลยนะคะแล้วคำแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยปกติไม่ว่าจะใครก็ตามเวลาเขามาเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ส่วนการเลือกในการตัดสินใจจะทำอย่างไรเป็น ดุลพินิจของตัวของลูกความเองเท่านั้นทนายเคยบอกแล้วไงคะว่าแม้ว่าใครก็ตามโกหก
อืม อืม
ทนายไม่ได้อยู่ด้วยคุณโกหกคุณก็รับผิดไป
อืม อืม
เท่านั้นเองแต่เราทำตามหน้าที่เพราะว่าหน้าที่เรามีการให้คำแนะนำในทางที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย
อืม อืม
เท่านั้นเองค่ะก็เหมือนเดิมที่เคยบอกเนาะ
ขอ อืมขอขอเรียนถามเรื่องหลักฐานที่มีการส่งไปให้ทางบ้านแก้วอะค่ะอันนี้เราเราเกี่ยวข้องไหม
เอ่อยืนยันเลยนะคะว่าไม่เคยส่งของอะไรไปที่นั่นที่ที่บ้านคุณแก้วแล้วคุณแก้วเนี่ยมีบ้านกี่แห่ง
อืม
ใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้ก็ยืนยันไปแล้วค่ะแต่ว่าอยู่ในมือนะคะแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้ว่าไม่เคยส่งลูกปากนะคะไม่เคยส่งค่ะ
คือกรณีนี้นะครับ
ค่ะ
กรณีนี้นะครับไอ้เรื่องส่งของหรือไม่ส่งของเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญของคดี
อืม
คดีนี้ในเมื่อได้ ที่ที่ตำรวจคิดว่าเป็นพยานหลักฐานเนี่ยก็ควรเอามาขยายผลหรือว่าเอาไปตรวจสอบ
อืม
แต่เขากลับพุ่งเป้ามาที่ตัวทนาย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าทำไม
ใช่
คุณแอมมีทนายคนนี้ไม่ได้หรืออย่างไร
สังเกตไหมคะ คนนี้ไม่ได้
ทำไมต้องเป็นทนายคนอื่นหรือถึงจะ
ใช่
ถึงจะจะผ่านสำนวนได้
แล้วคนอื่น คนอื่นมาจากไหน
มันประเด็นอยู่ตรงนั้น
คนอื่นมาจากไหน ความลับอยู่ที่ตัวเราหมดเลยว่าเรื่องเกี่ยวกับทนายนะคะทราบดีเนาะ
สรุปว่าทนาย
มีหลายสื่อไปตามนะ
สรุปตัวคุณทนายพัฒน์นี่ไม่รู้เรื่องของกระเป๋าของคุณก้อยเลยใช่ไหมครับ
ในอ่ะอันนี้ก่อนเดี๋ยวนะอันนี้ให้เขาขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ที่พูดกันถึงเรื่องทนายขอคุยแต่เรื่องทนายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใบแต่งทนายดิฉันค่ะลงวันที่นะคะ สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของศาลอาญาลงได้เลยค่ะจะลงได้ปะเดี๋ยวลงได้ไหมละเมิดอำนาจศาลปะ
ได้ได้ แต่จริงๆแล้วนะครับการแต่งตั้งทนายเนี่ย
ให้บอกเฉยๆแล้วกันเนาะ
ตัว
บอกเฉยๆดีกว่า คือคนอื่นอ่ะ
ตัวจำเลยเขาเป็นคนสมัครใจและเขา
ใช่
ต้องการประสงค์อย่างนั้นจริงๆ
เราเป็นทนายหลักจริงๆค่ะ
ถ้าหากว่าเราทำ เราทำงานหน้าที่ทนายครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ไปแล้วกันเนาะ
ประเด็นการสอบสวนหรือว่าการสืบสวนของตำรวจเนี่ยเป็นประเด็นของเขาเอง
ให้ไปอ่ะ สุชาดาเก็บให้พี่ด้วยนะ
นะครับของพนักงานสอบสวนเขาเอง
ใช่
ส่วนประเด็นขยายออกมาเนี่ยจุดประสงค์อะไร อยู่แค่ตรงนั้นครับ จุดประสงค์อะไรเพื่อจะให้ทนายต้องคดีแต่มันก็ไม่ได้ห้ามนะครับ หลายคดีหลายคนทนายหลายท่านก็ยัง
อืม
สามารถเป็นทนายให้กับตัวเองได้เพราะ สิทธิการเป็นทนายสามารถทำหน้าที่ได้
ไอแอมนี่
นะครับ
อันนี้อันนี้ตัว
ตรงจุดนี้บอกเลยนะครับใครที่คิดจะ
น้ำเงินนะคะ
เล่นเกมหรือคิดจะทำอะไรกันแล้วแต่ ผมไม่เอาไม่ไม่ไม่กล่าวอ้างนะครับว่าจะเป็นผู้ใด
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้
ไม่เอา ใช่นี่มัน
มันไม่มีประโยชน์ครับ
อันนี้คือแต่งตั้งทนายเหรอคะใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ศาลค่ะเออโทษนะคะตัวน้องตัวนั้นมันเป็นสำเนาอาจจะไม่สวยเอาตัวนั้นมันจะมีน้ำเงินจากศาลนะ
ได้
ช่วยกรุณาดูวันที่นะคะว่าใครเป็นทนายในคดีนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ถึงทนายคนอื่นเขาเลยเนาะให้เขามีวิถีชีวิตที่เขาเดินไปตามสิ่งที่เขาอยากเป็นแต่ในคดีนี้คงไม่ใช่
และ แล้วและจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วการแต่งตั้งทนายเนี่ยจะแต่งตั้งทนายกี่คนก็ได้แต่เวลาการนำสืบการซักค้านหรือต่างๆเป็นทนายคนเดียวใช่ไหมฮะ
เขียน อ๋อ คืออย่างนี้นะให้หนูตอบมาการตั้งการตั้งทนายความนะคะแม้ว่าเราจะตั้งแอมแล้วกันนะที่เราเคยบอกว่าแอมจะตั้งมากี่คนก็ได้ค่ะ
อ่า
เข้ามาในสำนวนได้แต่ทนายแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องฟังทนายหลักก็คือคนแรกที่เข้ามาใครเข้ามาหลักค่ะ
อืม
บอกไหมคะว่าในนั้นอ่ะ มีเราอยู่แล้ว
อืม
บอกไหมคะไม่บอกทำไมไม่บอกแต่ดิฉันเห็นว่าเขามีการตรวจสำนวนเนี่ยนะ
อืม
อ่ะ
ตรวจสำนวน
ค่ะ
เหมือนทนายอีกคนนึงเหรอคะ
ขยายขยายความนิดนึงได้ไหมฮะคำว่าตรวจสำนวนนี่ตรวจสำนวนอะไร
ทนายอีกคนตรวจสำนวนเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาไปตรวจสำนวนแล้วขอค่าถ่ายเอกสารในสำนวนออกไปด้วยไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์เพื่ออะไรคะ
ฮะ สำนวนตำรวจยังไม่ได้ส่งไปให้
ขอฝาค่ะ
อ๋อฝากขัง
ค่ะแล้วเราก็เลยดูหมดแล้วนะ เราเองเราก็คัดคำร้องมาแล้วก็ทีนี้กลับมาเรื่องของทนายความทนายความเนี่ยมีอยู่หลักอยู่หนึ่งคนดังนั้นคนอื่นที่เข้ามาเข้ามาได้แต่จะต้องคล้อยตามหรือว่าเป็นไปตามที่ทนายหลักและทนายหลักต้องยินยอมให้เข้ามาไม่ฉะนั้นเป็นการแย่งคดี
ตอนนี้เหลือกี่คนคะเนี่ย
ทราบใช่ไหมคะมีดิฉันคนหนึ่งเอ่อแต่ในสำนวนเห็นเห็นอยู่แต่ว่าเขาไปดูวันที่กันก่อนนะ
คนเดียว ค่ะ
แต่เห็นแอมบอกว่าแอมก็ถอนทนายเขาด้วยนะเพราะว่าศาลบอกให้ถอน
ทนายพัฒน์ครับ
แล้ววันนี้ทำไมทนายพัฒน์มามาเข้าวันนี้เห็น
เอาแล้วแล้วแล้ว
ทนายพัฒน์ครับแล้ว
ว่าเลื่อน
เดี๋ยวเอาใครก่อน
ณณวันนี้ยังยังทนายพัฒน์ยังคงเป็นทนายของคุณแอมอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นอยู่ค่ะยืนยันนะคะว่ายังเป็นอยู่ค่ะ
คือล่าสุดเขาเข้าไปเห็นเขาบอกเขาออกเขาเข้าไปแล้วออกมาเจอคุณคุณคุณพัฒน์เนี่ย
คุณพัฒน์ใช่ไหม
วันที่ยี่ยี่สิบสามหรือ ยี่สิบสี่เนี่ย
เราเจอเขาสองครั้งเลยค่ะเมื่อวานก่อนที่ไปก็คือว่ามาเตรียมคดีของของวันที่เราจะขึ้นวันที่หนึ่งมิถุนายนหมิ่น
ครับ ล่าสุด นะครับ
ครับครับ
ประมาท เราเป็นหน้าที่เราต้องไปอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราต้องเตรียมเราต้องมีอะไรหลายอย่างรวมทั้งเบิกตัวจำเลยออกมาจากเรือนจำด้วยเอ้ยผู้ต้องหาออกจากเรือนจำด้วย
นะฮะ ได้พูดคุยกับเขาไหมฮะ ได้ได้พูดคุยกับเขาไหมฮะ ได้พูดคุยกับเขาไหมฮะ
ไม่คุยค่ะวันแรกที่เจอกันดิฉันก็ไม่คุย
ล่าสุดอะครับ
ไม่ได้คุยค่ะเขาเดินไปทางขวาดิฉันก็ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะดิฉันไม่ ไม่ได้มาขอดิฉันทำงานด้วยนะอยู่ดีๆก็ไปแล้วไปขอคัดสำนวนมันก็มีปัญหานะคะดิฉันขัดเข้ามาด้วยว่าเขามาขัดอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออ
แสดงแสดงว่าวันที่แสดงแสดงว่าวัน
คือคือคืออย่างนี้นะครับ
โอเค
ที่วัน หนักไหมฮะช่วยถือไหมฮะ
อยากเหมือนกัน
มาช่วยถือก็ได้ครับ
ทำไมแล้วทำไมวันนี้ทนายพัฒน์เข้ามาวันนี้ถึงว่าเลื่อนตอนแรก
ไม่ได้เอาอะไรไปนะครับ
เออ
เลื่อนตัดสินใจ
อ๋อคืออย่างนี้อ่ะให้พี่พูด
เอ่อคือคือตอนแรกนะครับการที่เราจะขอเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ยมันไม่ได้มีสาระสำคัญว่าเราชัดต้องหนี
อืม
แต่ว่าครั้งแรกที่ที่ที่เราไม่สามารถจะเข้ามาได้
ค่ะ
เพราะว่าหมายเรียก เราไม่ได้รับหมายเรียก
ค่ะยังไม่ได้รับหมายเรียกจริงๆนะ
เราก็อยากจะเห็นว่า เขาจะเรียกเราเนี่ยอย่างไรออกหมายแบบไหน พอเราไม่ได้รับหมายเรียกเราเข้ามากลัวจะว่าพนักงานสอบสวนจะไม่พร้อม วันนี้เราก็เลยมาแสดงตัวเพราะเรารู้ว่ามันมีแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราต้องการพบพนักงานสอบสวนเพื่อ ที่จะ แก้ข้อกล่าวหา นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวพนักงานสอบสวนมาวันนี้ก็น่ารักครับ
ที่นี่ก็ดีค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาเลย อำนวยความสะดวกเราตามสิทธิ์ซึ่ง ซึ่งดีมากครับการให้ ความ เป็นธรรมกับเราก็ในระดับ ดีครับ
ใช่ได้แหละเรื่องนี้เคยชมแล้วครั้งหนึ่งนะที่นี่เขาทำงานดีกองห้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยววกวก เดี๋ยวเดี๋ยววกเข้าประเด็นของทนายบางคนนะฮะ
ครับ
อย่างกรณีของทนายบางคนเนี่ยเขาไปออกรายการดูแล้วการคำพูดคำจาหรือต่างๆเนี่ย
ค่ะท่าน ค่ะท่าน
จะส่อเข้าไปในเรื่องของการผิดมัญญาทนายความมันเอาความลับของลูกความมาซึ่งลูกความเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธก็ได้
เออ พัดตอบว่าพัดยังไม่ได้ดูละเอียดลึกๆแค่ดูผ่านๆแล้วก็พวกสื่อมวลชนจะส่งมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ยขอเก็บไปคิดดูก่อนเนาะ เนาะไม่วิพากษ์วิจารณ์กันเพราะอย่างน้อยบางคนน่ะเราก็เป็นทนายด้วยกัน
ใช่ครับ
ไม่ใส่ร้ายกันนะ เราให้โอกาสกัน
แล้วที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่เห็นบอกว่ามีการวันที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยแสดงว่า
ดีไหมคะ ค่ะท่าน หนึ่งมิถุนายนค่ะท่าน
มิถุนายนที่มีฟ้องหมิ่นประมาทบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะท่าน
นั่นหมายความว่าคุณแอมต้องถูกเบิกตัวจากเรือนจำเบิกเบิกแล้ว
คุณพัดเบิกแล้วค่ะเบิกแล้วค่ะ
ไนท์คอร์ตตอนสี่โมงครึ่งนี้นะ
สี่โมงครึ่งค่ะ
แสดงว่าคุณแอมต้องเดินทางมาที่ศาล
ใช่ถูกต้องค่ะ
มาให้ปากคำเองไต่สวนเอง
ไต่สวนเองค่ะ
ก็แสดงว่ามอบอำนาจให้ฟ้องเฉยๆ
เอ่อวันนั้นขอเรียนเราอัปเดตกันเลยนะวันนั้นสังเกตไหมว่าพัดไม่เคยพูดเลยเลยก่อนแอมจะเข้าที่เรือนจำอ่ะแอมเป็นคนไปฟ้องเองนะคะฟ้องด้วยตนเองวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนแล้วเขาโดนจับภายหลังในส่วนตรงนั้นน่ะ
อ่ะฮะ อ่ะ อืม
ก็มีการพูดเยอะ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  พัดไม่ออกรายการโหนกระแสจำได้ไหม แต่ว่าพูดนิดนิดนึงกับพี่หนุ่มเพราะรู้จักกันก็เลยบอกไม่เอาไม่ว่าจะออกรายการอะไรก็คือของไม่ออกเพราะว่าจะกล่าวหาว่าเราอ่ะไม่เป็นเอ่อจะกลายเป็นผู้เสียหายด้วยเนี่ยไม่ได้เลยเราก็เลยต้องขออนุญาตว่าเราเงียบที่สุดเพราะว่าหน้าที่ของทนายมีหน้าที่ไปศาลไม่ใช่หน้าที่ไปสื่อแล้วอีกคำหนึ่งที่ก่อนที่แอมจะเข้าเรือนจำถ้าวกกลับไปดูมันจะมีคลิปที่สัมภาษณ์และโทรหาพัดแอมพูดบอกว่า ถ้าอยากได้ความยุติธรรมให้ไปศาลค่ะไม่ได้ให้ไปสื่อคุณคุณคุณไหม นั่นคือคำที่แอมบอกไงเพราะเราเป็นคนบอกแอมตลอดว่า
โอเค
อย่าไปสื่อ
พูดถึงคุณหนุ่มกรรชัย
ค่ะพี่
มีกระแสข่าวมาว่าตัวคุณแอมเนี่ยจะฟ้องคุณคุณพิธีกรดังมั่งสื่อมั่งตำรวจมั่งข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เอ่อตอนนี้พิจารณาอยู่ค่ะตอบสั้นๆเนาะพิจารณาอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็มีพิธีกรบางคนที่ถูกเรียกอยู่เหมือนกัน
ให้เป็นดุลพินิจของของของตัวความเองครับ
ใช่
ส่วนข้อกฎหมายทางเราจะเป็นคน
ใช่
ชี้แจงแต่ในเรื่องของดุลพินิจ
ตัวความนี่คือตัวคุณแอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องครับ แต่ส่วนตัว
แล้ว
เดี๋ยว
คุณทนาย
คุณทนาย
ถามวันที่หนึ่งไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าตัวความเป็นการพิจารณาของคุณแอมเนี่ยแล้วคุณขอโทษนะครับคุณแอมเขาอยู่ในอยู่ในเรือนจำอ่ะคุณแอมเขารู้ได้ไงข่าวสารข้างนอกอะฮะ
อ่ะไม่ต้อง
เอ่อตรงจุดนี้น่าจะมีคนเข้าไปพูด
อืม
ต้องมีคนเข้าไปพูด
แล้วมีใครเข้าไปบ้างคะนอกจากพัด
ก็ก็ไม่ทราบ
ต้องลองดูครับ
มีค่ะ
ลองตามดูว่าใครเข้าไป
อืม
มีก็เห็นอยู่แล้วเข้าความในออกความนอกแต่พัดไม่เคยตำหนิเลยนะปล่อยเขาไปเลยใครจะว่าอะไรฉันบอกว่าใครจะว่าอะไรใช่ไหมอยากคอมเมนต์อะไรอยากว่าไม่สวยอะไรเชิญเลยไม่ไม่คิดว่าอะไรเลยเชิญตามสบาย
และที่บอกว่า
เราดูที่ผลงานดีกว่า
จะฟ้องตำรวจหนึ่งห้าเจ็ดนี่ก็
มากกว่าหนึ่งห้าเจ็ดค่ะจะเป็นมาตราอื่นด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกเขาอาจจะมีการ
อันนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเหรอคะ
แล้วพี่ทนายบอก
ฉลองพรบใหม่เลย
ใช่ค่ะพรบ
อุ้มหาย
ใช่ค่ะ
อุ้มหายยังไงอธิบายกรณีของคุณแอมหน่อยฮะ
ไม่เป็นไร
คือคือกรณีนี้เดี๋ยวขอให้ ทางกลุ่มทนายใจดี ชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยว
พวกเราเป็นหนุ่มเป็นกลุ่มทนายใจดีค่ะ
ขอโทษนะเมื่อกี้ค้างอยู่ในเรื่องของกระเป๋าของคุณก้อย
มาค่ะท่าน
ตรงนี้เนี่ยคุณพัฒไม่เคยรู้มาก่อนทนายพัฒไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องกระเป๋าเลยนะฮะ
ให้ทนายพัฒน์ตอบได้ไหมคะ
เออ
ใช่ไหมฮะ
ให้ไม่เป็นไรให้ตอบเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับตรงตรงตรงจุดนี้
เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะ
มันอยู่ในสำนวนของคดีที่คุณพัฒน์ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
ครับ
ไม่
ซึ่งก็ตอบไปแล้วว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนี่คือไม่เคยรับรู้เรื่องกระเป๋าเลย
เมื่อกี้
ไม่ไม่เกี่ยวในที่นี้เขาบอกว่า ตัวกระเป๋าจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไร
อืม
มันเป็นความชัดเจนที่พนักงานสอบสวนรวบรวมได้เอง ข้อกล่าวหาของคุณพัฒน์ในคดีวันนี้เป็นการซัดทอดมาจากบุคคลอื่น
อืม
แล้วตัววันนั้นตั้งแต่ก่อนที่คุณพัฒน์จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเรื่องกระเป๋าคุณพัฒน์ทราบไหม เรื่องกระเป๋าใบนี้ทราบไหม
เรื่องกระเป๋าใบนี้ทราบไหม
ใช่กระเป๋าหลุยส์วีตองเนี่ย
ยังไม่เห็นโทษนะ เป็นคนไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์ด้วยไม่รู้ไม่รู้จักแบรนด์ไม่รู้จักขนาดไซส์ขนาดหรืออะไรเท่าไหร่เลยฟังแต่ที่พวกท่านไปเอามานั่นแหละ
อ้าวแล้วสมมติถ้ามีคนกล่าวอ้างแล้วกล่าวอ้างจนทำให้คุณพัฒน์ถูกข้อกล่าวหาเนี่ย
ดูจากในภาพ อ๋อ ไม่ ใช่ค่ะเมื่อกี้นี่เห็นแหละ
ตรงนี้ทำยังไง
เป็นขั้นต่อไปเมื่อกี้บอกกันแล้วค่ะว่าเราจะทำยังไงกันต่อ
ครับ การถูกกล่าวหาของเรา
อืม
ใช่ค่ะ
มาจากการซัดทอดของจำเลย ในคดี
ใช่ค่ะ
ในการซัดทอดของจำเลยเนี่ยมันต้องมีหลักฐานพยานอื่น ซึ่งต้องมีน้ำหนักให้เชื่อถือได้ว่าเป็นการกระทำความผิดจริง ต่อไปก็พนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมไป ส่งให้อัยการแล้วก็ทำความเห็นด้วยว่าในข้อกล่าวหาของ ทนายพัฒน์เนี่ยเป็นจริงแค่ไหน ซึ่งเขาจะยุติเองไม่ได้ถ้าหากเขาเห็นว่ามันไม่มี ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการกระทำความผิดเขาก็ต้องเสนอให้อัยการเป็นคนสั่ง
ในมุมมองของทนายเนี่ยตกลงว่าคำกล่าวอ้างของคุณแอมเนี่ยเป็นคำซัดทอดหรือคำข้อเท็จจริง
ไม่ใช่คำกล่าวอ้างของแอมค่ะ ไม่ใช่คำ
เป็นคำซัดทอด
ไม่ใช่ของแอมค่ะแอมไม่ได้ซัดทอดค่ะไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยนะไม่ใช่
แล้วมี
ไม่ใช่แอมพูดนะครับ
ไม่ใช่แอมนะแอมไม่ได้เป็นคนบอกนะคะ
ข้อกล่าวหานี้แอมไม่ได้เป็นคนพูด
เป็นคนอื่นพูดค่ะ
ใช่คนที่รับของหรือเปล่าครับ
อึ้งเหมือนกันเลยเหมือนกันอย่าบอกอย่าบอก
ใช่คนที่รับของหรือเปล่า
คนรับของ
เขาบอกว่าเป็นคำซักทอดของจำเลย
ของผู้ต้องหาคนอื่นอีกคนหนึ่ง
ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะจบ
แล้วเหตุผลเพราะอะไรฮะ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เขาแจ้งเขาเขียนมาแค่นั้น
เขาเขียนไว้แค่นั้นว่าเป็นผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
ดูดิ
ก็
เป็นคนซัดทอด
คดีนี้ผู้ต้องหามีแค่สองคนนะครับ
ไม่ใช่สามค่ะ
สาม ตอนนี้คุณพัฒน์เป็น
สามค่ะ
ผู้ถูกกล่าวหาคนที่สามนะครับ
เอามาตัดตอนไงคะ
คนที่สามไม่คือตัดคุณพัฒน์ออกไปอะครับถ้ามี
ใช่
ก็จะเป็นสอง
เรื่องกระเป๋าก็แสดงว่าเป็นสอง
แต่ก็ไม่ใช่แอ
ใช่
ก็
มครับ
แต่ก็ไม่ใช่แอมไงคะ
ไม่ใช่แอมแล้วเขามีเหตุผลอะไรครับต้องมา
ครับ
ผู้ชาย
เขาเขามีเหตุผลอะไรเขามีเหตุ เขามีเขามีเหตุผลอะไรเขาต้อง ขอโทษนะครับ
ตรงนี้พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้ง
เขาไม่ได้เขียนไว้ค่ะ
แล้วคุณคุณพัฒน์มุมมองว่ายังไงเขามีเหตุผลอะไรต้องมา
อ๋อ
โยนระเบิดใส่คุณพัฒน์
ไม่อยากให้เป็นทนายในคดีนี้จบไหมพูดตรงไหมไม่อยากให้เป็นทนายในคดีนี้เพราะว่า
ผมว่า น่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่า
รู้เป็นความลับของลูกความมันหลายอย่างอยู่
เป็นความลับของลูกความหรือเป็นความลับส่วนบุคคลกันเอง
ใช่ ไม่ค่ะของลูกความค่ะของคนในคดีค่ะของในคดีคดีในที่นี้หมายถึงพัดลับของพัดเป็นทนายของแอมคนเดียวเข้าใจปะ ถ้าความลับตรงนี้หมดไปก็ทำงานง่ายไหม ง่าย
อืมแล้วแล้วกรณีของ
แล้วทำไมต้องมีคนอื่นเข้ามาอีกเยอะแยะ
กรณีของพยานบางคนปากสุดท้ายที่เกี่ยวเรื่องกระเป๋าเนี่ยคุณพัฒน์เคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ค่ะ ปากสุดท้ายหมายถึงว่าคนที่ได้รับ
แก้ว
อ๋อคนที่รับกระเป๋าเหรอ
กระเป๋าไปอ๋อคุณแก้วไม่ใช่คุณแก้วไม่เป็น
ผมก็ได้ยินมาจากในสำนวนเท่านั้นแหละแล้วก็ได้ยินวันนี้แหละ
คุณพัฒน์เคยรู้คุณพัฒน์เคยรู้จักมาเก่าไหมก่อนไหมคุณคุณคุณแก้วเนี่ย
เส้นทางการเดินของกระเป๋าตรงจุดนี้
รู้จักไหม
เมื่อกี้เขาไม่ได้พูดนะ
ทางทางทางเราไม่ทราบเส้นทางการเดิน
ก่อนหน้าก่อนหน้าที่ก่อนหน้าที่จะรู้จักกับกระเป๋าเนี่ยเรื่องกระเป๋าเนี่ยคุณพัฒน์เคยรู้จักกับคุณแก้วไหม
ให้ตอบว่าไง
คุณแก้วเหรอ
ผมว่าคุณคุณ
สิบสองจุดห้าหกเดี๋ยวนะ
โดยส่วนตัวไม่รู้จักครับ
คุณพัฒน์รู้จักไหมกับคุณแก้ว
เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะพอดีว่าพัดมีนัดอยู่ศาลอาญาเพราะว่าจะไปรับหมายพวกทั้งหมดเบิกตัว
อีก
คุณพัฒน์ขออีกนิดนึงครับ
เขาอะ
แป๊บนึงฮะคุณพัฒน์รู้จักกับพยานคนนี้ไหมคุณแก้วเนี่ย
จะรีบไป ศาลเรียก เดี๋ยวกันนะอ่ะเดี๋ยวให้ไปตอบในสำนวนเนาะเดี๋ยวไปตอบในนั้นเลยทีเดียว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูในสำนวนเลย
ขอคำถามสุดท้ายครับ
ไม่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่า
เดี๋ยวดู แต่ว่าคืออย่างนี้คำคำ
คุณพัฒน์จะไม่ชี้แจงอะไรเลยเพราะว่าปล่อยให้เขามากล่าวอ้าง
คำไม่ใช่ค่ะ คำเอ่อคำให้การเราให้การไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สำเนาเขาไม่ได้ให้สำเนาเรามานะ
ให้การชัดเจน
ครับ
เออเพราะฉะนั้นมันอยู่ในนั้นเอาไว้เดี๋ยวเราจะ
แต่ถามว่ารู้จักกับไม่รู้จักมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับในสำนวนนะฮะ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ
แล้วรู้จักไหมฮะกับคุณแก้ว
เกี่ยวค่ะ อยู่ในสำนวนตอบไปแล้วค่ะ
ครับผมขอคำถามหนึ่งครับเห็นถ้าเออถ้ารองผู้บัญชาการเห็นบอกว่าในเรื่องของการฟ้องหมิ่นประมาทหรือฟ้องใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องในคดีเขาจะให้ทนายทนายส่วนตัวช่วยเพื่อมาต่อสู้คดีนี้หนักใจไหมฮะ
ค่ะท่าน ไม่หนักใจค่ะทำตอนนั้นที่เขาหมิ่นประมาทรู้สึกว่ามันจะก่อนที่พวกเราจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าดูวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่เคยมีใครถามเลยว่าแอมเป็นคนไปฟ้องเองนะด้วยตนเองที่ศาลเองเลยนะแล้วถ่ายรูปด้วยว่าไม่ยืนยันว่าทำเองจริงๆแล้วเป็นคนจ่ายเงินค่านำหมายเองแปดร้อยบาทแอมยังบอกเลยว่า การที่จะใช้สิทธิ์น่ะไปใช้สิทธิ์ได้ถูกต้องอ่ะมันก็ถูกต้องผิดถูกก็ไปว่ากันแอมเริ่มก่อนเพราะคำแนะนำของพัดอะไรก็ตามที่ดีพัดแนะนำเช่นไปคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเดี๋ยวเอาภาพให้เนาะเออเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรที่คิดชั่วทำชั่วเราไม่ทำเราทำแต่สิ่งที่ดีแล้วมันอยู่ในกรอบของกฎหมายบางครั้งประชาชนอาจจะต้องศึกษากฎหมายตั้งแต่ข้อข้อหลักข้อยกเว้นแล้วก็ข้อยกเว้นซ้อนข้อยกเว้นด้วยและอาจจะกระจ่างมากขึ้น
ณวันนี้คุณพัฒน์อยากจะบอกอะไรกับประชาชนที่ติดตามข่าวนี้และคุณพัฒน์อาจจะถูกโจมตีค่อนข้างหนักพอสมควร
นะ ถึงที่พัด อ๋อ
เรากลายเป็นเป้า
ใช่ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ในส่วนของที่อยู่ในศาลนะนะก็เป็นเรื่องของในศาลในส่วนของตัวเองตัวเองเดินไปไหนก็ยังใช้ชีวิตตามปกติค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าเป็นการรับทำคดีที่สวนกระแสมหาชนเพราะฉะนั้นทนายที่ยืนอยู่จุดจุดตรงนี้ต้องแข็งแกร่งที่เคยบอกแข็งแกร่งมั่นคงแน่นอนแล้วก็ แล้วก็มันต้องมั่นใจในสิ่งที่มันทำด้วยว่าสิ่งที่ทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทนายความก็คือเป็นผู้นำมติมหาชนด้วยนะคะตามหน้าที่ถ้าหากว่าเรานำในทางที่ถูกมันก็ถูกแต่ไม่ใช่นำไปออกสื่อแล้วก็เดินตะเวนตำหนิคนนั้นคนนี้อันนั้นก็คือเป็นผู้นำมติมหาชนอีกรูปแบบหนึ่งตอนนี้เราพัดขอแบบ ใสๆธรรมดาแบบนี้ดีกว่านะยังยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนกับวันแรกที่เรารู้จักกันปะ
ตัวตัวคุณแอมก็ยัง ตัวคุณแอมยังให้การเหมือนเดิมไหมคะ
น้องแอมเหรอเดี๋ยวจะเข้าไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าจะต้องไปบอกเขาว่าได้ขอหมายเอ่อขอเบิกตัวออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะต้องเตรียมเตรียมเตรียมงานแต่ว่ามีพยานอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วมีหมายใครบ้างที่โดนเรียกมา
เข้าไปวันไหนครับ
ก็ปฏิเสธเหมือนเดิมนะคะ
น่าจะวันสองวันนี้แหละค่ะพี่
ที่ที่
อ๋อเดี๋ยวดิวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์ไม่เข้าเอ้ยต้องเป็นอาทิตย์หน้า
น่า คุณแอมก็ยังยืนยืนยันคำให้การเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแอมก็บอกแอมไม่ได้กระทำความผิดจริงๆก็ถ้าจะบังคับให้รับสารภาพเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องเราก็เลยต้องมานั่งคิดกันว่าทนายใจดีจะทำอะไรก็ดี
ตรงจุดนี้เราบังคับกันไม่ได้ครับ
แม้แต่สำนวนของของก้อยก็ไม่ได้รับหรอกค่ะ
เป็นดุลพินิจของเขา
ไม่ได้รับเลยค่ะตั้งแต่แรกเลยคือเขาไม่ได้ทำจริงๆอะค่ะ แล้วก็พยานหลักฐานเรามีอะนะทุกอย่างเราก็ต้องพิสูจน์ได้คือตำรวจสามารถพิสูจน์ได้จำเลยก็
ตรงที่พูดได้ก็คือ
จำเลยก็สามารถพิสูจน์ได้
ถ้อยคำที่เขาพูดมาจริงๆ
ค่ะ
ไอ้นอกเหนือความเห็นหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยเราไม่สามารถจะกล่าวอ้างได้ความเห็นส่วนตัวคอมเมนต์ส่วนตัวไม่มี ถ้าหากว่าลูกความบอกในลักษณะนั้นขณะนั้น